สายันสวัสดิ์ครับคุณผู้ชม วันนี้ผม Bazer และคุณเมฆมีประเด็นหนึ่งครับ เป็นประเด็นที่เราเนี่ยก็คุยกันมาหลายปีมากๆละ คำว่ารถไฟฟ้ามันควรจะมาจากคำว่ารถไฟลอยฟ้าหรือรถไฟไฟฟ้ามากกว่ากัน bts ของ BTSC ใช้คำว่า Sky Train แต่ต่อมาเนี่ยมันก็เกิดความชิบหายแรกขึ้นครับ เพราะว่า ระบบ MRT ของ BEM เนี่ยเอาคำว่ารถไฟฟ้าทั้งดุ้นเลยมาต่อคำว่าใต้ดิน โอ้ชิบหายแล้ว รถไฟลอยฟ้ามันไปอยู่ใต้ดินได้ยังไงวะ มันก็ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่านะ คิดซะว่ามันโชคดีแล้วกัน โชคดีสำหรับเขาที่ คนกรุงก็ recognize มันว่ามันคือรถไฟไฟฟ้าไปตั้งแต่แรกแล้ว ที่มาตั้งแต่แรกเนี่ย เกี่ยวกับนิยามเนี่ยมันก็เพื่อ rebranding คำว่ารถไฟที่คุณ ไทยอาจจะรู้สึกว่ามันล้าหลังมันไม่สบายมันร้อนมันเหม็นควัน เหม็นเหงื่อเหม็นทุกอย่างเลยเป็นการ rebranding ให้มันดู modern ขึ้นดูสะอาดขึ้นดูแพงขึ้นด้วยคำว่ารถไฟฟ้า มันก็เกิดความชิบหายของการทำความเข้าใจคำนี้เป็นครั้งที่สอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นครับโดยที่เราเอา รถไฟที่เป็นรถดีเซลเนี่ยนะไปวิ่งอยู่บนทางยกระดับเป็นรางยกระดับกลางเมืองขอนแก่นซึ่ง คนก็ ให้ นิยามมันว่ามันคือรถไฟฟ้านะ
คือที่ขอนแก่นถ้าเกิดใครเคยไปเนี่ยก็จะรู้ว่าที่กลางเมืองขอนแก่นเนี่ยมันทางรถไฟที่เป็นรถไฟสายอีสานเนี่ยมันวิ่งวิ่งมาวิ่งวิ่งมาถึงเมืองชั้นในปุ๊บทางรถไฟมันก็ยกระดับขึ้นไปแล้วก็ข้ามแยกข้ามแยกข้ามที่ผ่านมาเนี่ยครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันก็เกิด Twitter โพสต์หนึ่ง ที่เอาวิดีโอ รถไฟวิ่งบนทางลอยฟ้ารถไฟดีเซลนี่แหละอีรถไฟดีเซลที่เราคุ้นๆเนี่ยแหละวิ่งบนทางลอยฟ้าแล้วก็เขียนแคปชั่นประมาณว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ลุงตู่นะเราจะได้รถไฟฟ้าแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยถ้าเกิดไม่มีลุงตู่เราจะเจริญแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
ขับแห้งเลยทีเดียว
แล้วหลังจากนั้น แน่นอนนะครับ ทัวร์แม่งลงชิบหายเลย Bazer ใครแตะลุงตู่ปุ๊บอะ เรียบร้อยนะครับ
โอเคสรุปก็คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายครั้งที่สองหรือครั้งที่เราพูดถึงเนี่ยคือคลิปอวยลุงตู่ถูกไหม
แล้วคนที่โพสต์ Twitter นั้นอ่ะก็เขียนประมาณว่าแบบเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ลุงตู่ใครจะทำให้ ต่างจังหวัดเจริญได้ขนาดนี้อะไรแบบเนี้ย
<laughs> เจริญด้วยนะมีทางรถยกระดับก็คือเจริญแล้ว
คือเขาคงเข้าใจว่านั่นน่ะคือรถไฟฟ้าต่างจังหวัดที่แรกนึกออกปะแบบเหมือน bts อะไรเงี้ย คือไม่ได้เหยียดต่างจังหวัดนะแต่คือ
อืม
after all มันก็คือรถไฟไทยปะมันคือรถไฟดีเซลที่ ขึ้นสะพานข้ามแยกเพื่อที่จะได้
อืม ไม่ต้อง
ไม่ทำให้รถติดอะไรเงี้ยทีนี้ มันมีคนหนึ่งที่เอาทัวร์มาลง เขาบอกว่า มาเคลมเชี่ยอะไรล่ะอีรถไฟนั่นน่ะเศรษฐีขอนแก่นเขาลงขันกันเอง ทีเนี้ย <laughs> แม่งชิบหายไปใหญ่เลยครับ นั่นทางรถไฟกระทรวงคมนาคมไงเศรษฐีมันจะลงขันกันเองได้ยังไงใช่ไหม
เคยไปอ่าน quote มาคร่าวๆเหมือนมีคนบอกว่าเฮ้ยอยากเห็นหน้าเศรษฐีคนนั้นจังเลยน่ะ เขาเป็นใครหรือ เผลอๆเดี๋ยวถ้าเดี๋ยว
ไม่แน่เศรษฐีคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ขอนแก่น
<chuckles> อาจจะอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
มันก็เกิด ความบัดซบอีกขั้นหนึ่งขึ้นมาคือ
อือฮึ
ไอ้คนนั้นอ่ะโดนหาว่าเป็น IO แล้วโดนหาว่าเฮ้ยนี่มันจะเลือกตั้งแล้วมันมาเตะตัดขารัฐบาลลุงตู่ คือแม่งไปกันใหญ่มากอะทั้งที่แบบคือด้วยตัวเราอ่านตอนนั้นอะเรารู้ว่าคือคนมันแค่งงรถไฟฟ้ากับรถไฟลอยฟ้าเว้ยแต่แม่งไปกันใหญ่ไปถึงเรื่อง IO ไปถึงเรื่องอะไรก็ไม่รู้เลยเถิดมากคนที่เอาทัวร์ไปลงเขาอะคนที่เอาทัวร์ไปลงเขาว่าจริงๆอะ ลุงตู่ไม่ได้ทำมันเป็นฝีมือเศรษฐีขอนแก่นเนี่ยแหละ อันเนี้ยเราอาจจะดูแล้วแบบมันดูไม่มีมูลเลยมันดูโมเมขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้แต่จริงๆมันมีมูลเว้ย
อ่าอ่า
มันมีมูลเป็น โครงการที่ถูกกล่าวถึงขึ้นมาโดยบริษัทที่ชื่อว่าบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมืองหรือว่า KKTT จำกัดนะครับ
อือฮึ
Khon Kaen Think Tank นะครับซึ่งไอ้ Khon Kaen Think Tank เนี่ยมันเป็นองค์กรที่มันเป็นกลุ่มที่เกิดมาจากกลุ่มธุรกิจในขอนแก่นจริงๆเว้ยใช่คือพี่แกน่าจะเคยไปเห็นเรื่องเกี่ยวกับ KKTT มา แล้วพี่แกก็แบบเฮ้ยต้นทวิตมันพูดถึงรถไฟฟ้ามานี่ไงกูเคยอ่านเรื่องรถไฟฟ้าขอนแก่นมาแบบนี้
อืม
กูเอาไปเถียงเลย
เอาจริงๆอีกปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับดราม่าเนี้ยคือ รถไฟมันไม่ได้มาพร้อมกับความเจริญเสมอ
ทุกเมืองอ่ะจะทำแต่รถไฟฟ้าจะทำแต่รถไฟฟ้าทั้งที่ยังไม่มีรถเมล์เลยอ่ะ
จริง
ขนส่งมวลชนระยะแรกมันควรลงทุนกับรถเมล์ก่อนเปล่า
เอาจริงๆเริ่มจากรถรางที่ไม่มีรางก่อนก็ได้ <chuckles> เริ่มจาก การสร้างเส้นทางอะไรที่มันแบบเป็นแบบแผนมากๆอ่ะ
อาจจะต้องเริ่มอย่างที่ Bazer ว่าอย่างน้อยเริ่มจากอะไรที่แบบ กึ่งๆอาจจะเป็น BRT หรือว่ารถรางไม่มีรางที่ว่าอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
คือคุณเชื่อไหมคลิปเนี้ยถ้าเกิดคนยังดูมาไม่ถึงตรงนี้นะ
อืม
เขาต้องเอาทัวร์มาลงเราแน่ว่าก็นี่ไงไปจำกัดจำเขี่ยเมืองต่างจังหวัดแบบนี้แล้วชาติไหนมันจะเจริญล่ะอีกมุมคิดว่าแบบทั้งข้าราชการทั้งคนที่มีอิทธิพลในเมืองเองก็คงอยากจะไปคุยแหละว่าแบบฉันเป็นเมือง แห่งแรกในภูมิภาคของประเทศไทยที่มีรถไฟฟ้า
อ๋อ <chuckles> I see I see
คือมันทำได้หลายอย่างอะกับการรีแบรนด์ รถเมล์เนาะ
อืม
หรือว่าแบบ ของสักสิ่งหนึ่ง ขนาดรถไฟฟ้า bts อะตอนจะสร้างตอนแรกแม่งยังโดนประท้วงอยู่เลยว่าแบบบ้าหรือเปล่าเอารถไฟเสียงดังๆเหม็นๆไปวิ่งอยู่บนหัว
ซึ่งตอนนี้ขอนแก่นได้สิ่งนั้นแล้วนะฮะเอารถไฟเหม็นๆดำๆไปอยู่บนหัว ยินดีด้วยนะคุณได้สิ่งนั้นแล้ว <chuckles>
ไม่มันก็ต้องเกิดจุดที่คนเข้าใจผิดด้วยไงซึ่งเขาก็ได้แล้วเหมือนกันเนี่ยอีทวิตที่พูดถึงเนี่ยอย่างที่เห็นว่าแบบจากเรื่องแค่รถไฟลอยฟ้าหรือใช้ไฟฟ้าในเมืองหรือระหว่างเมืองมันไปถึงเรื่องทางการเมืองไปถึงเรื่อง มึงเป็น IO หรือเปล่า มึงจะเตะตัดขาลุงตู่หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยไอ้บทเรียนจากเคสที่ขอนแก่นเนี่ยมันเหมือนสอนให้เรารู้ว่า มันไม่ใช่ว่าเราจะเพิกเฉยกับอะไรเล็กๆน้อยๆได้เสมอไปบางครั้งของเล็กๆน้อยๆมันก็นำมาซึ่งปัญหาใหญ่ได้นะ
อย่างน้อยก็เชิญชวนทัวร์มาลงนะฮะ เราจะได้ <laughs> engagement สักที
จบคลิปกันดีกว่ามา
ได้ บ๊ายบายครับ ก็
อ้าวเฮ้ยจบงี้เลยเหรอ